ตะลึงทั้งร้านไม่สาวสุดสตรองใส่ชุดนี้ไปดินเนอร์หลุดโฟกัสเต็มๆ ถึงจะลูกหนึ่งแต่เรื่องความสวยความแซ่บไม่แพ้เลยนะคะสำหรับนักแสดงสาวแพท ณปภา คุณแม่ของน้องเรซซิ่งที่ปัจจุบันจะอายุ 36 ปีแล้ว แต่ก็ยังดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ควบคู่ไปกับการทำงานเลี้ยงดูครอบครัว ยกให้เป็นอีกหญิงแกร่งหนึ่งตัวมัมตัวแม่ ล่าสุดแม่แพทก็ได้พาลูกชายไปเที่ยวพักผ่อนที่พัทยา แต่ทำเอาไอจีแทบแตกหลังแฟนๆ ได้เห็นแฟชั่นลุคไปดินเนอร์ยามค่ำคืน เพราะงานนี้แม่มาในชุดเดรสสีดำรัดรูป เผยส่วนเว้าส่วนโค้งช่วงเอว จนหลายคนหลุดโฟกัส พร้อมแคปชั่นว่าดินเนอร์ #รีบถ่ายก่อนพุงออก #แม่แพท เอาเป็นว่าเราไปดูกันชัดๆดีกว่า ว่าชุดแม่แพทนั้นเด็ดขนาดไหน แต่บอกเลยว่าหุ่นไม่เป๊ะจริงไม่รอดนะคะ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ